เกื้อกูล เพื่อนแท้ไม่ใช่แค่จริงใจ แต่เป็นแสงอำไพแห่งรุ่งอรุณของชีวิต ในภาพเธอจะเห็นหญิงชายคู่หนึ่งกำลังจูงมือกันข้ามโขดหิน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของมิตรแท้ที่มีอุปการะ คือเมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อนและทรัพย์สินของเพื่อน เมื่อมีภัยก็เป็นที่พึ่งได้ หรือเมื่อกิจจำเป็นก็ช่วยออกทรัพย์เกินกว่าที่จะออกปาก ในภาพเธอจะเห็นฝ่ายชายเหยียบศีรษะเสือเอาไว้ หมายถึงมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข เมื่อมีอันตรายก็ไม่ละทิ้ง แม้ชีวิตก็สละได้ แม้ความลับของเพื่อนก็ช่วยปกปิด จริงใจที่จะบอกความลับของตนแก่เพื่อน เธอจะเห็นในมือของทั้งสองถือก้านดอกบัว ซึ่งหมายถึงมิตรที่แนะประโยชน์ คือแนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ได้ฟังได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยฟัง บอกหนทางแห่งความสุข ความเจริญ ให้เป็นมิตรที่มีน้ำใจ เห็นความงอกงามที่จะเกิดต่อเพื่อนก็ช่วยสนับสนุน ใครเขาติเตียนก็ช่วยยับยั้งแก้ไขให้ นี่คือลักษณะของมิตรแท้ ที่เธอควรทนุถนอมน้ำใจเอาใจใส่ ดังของขวัญแห่งชีวิตที่ธรรมชาติประทานมาให้ เมื่อเธอดูรูปนี้ เธอคงรู้สึกถึงการมีเพื่อนชีวิตที่ดีสักคน เป็นสิ่งที่มีค่ามาก เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จและดุลยภาพในชีวิต แท้จริง ความสุขนั้นเกิดจากความเอื้ออาทร เมื่อเธอรู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งที่เธอคิดถึงได้อย่างสนิทใจ ในยามที่เธอมีทุกข์หรือมีปัญหา แก่ความอบอุ่นจากหัวใจเขาทุกข์นั้นก็แทบจะสลายไปสิ้น กำลังใจที่ดีจากใครสักคนหนึ่ง ซึ่งมีค่าต่อจิตใจเธอ จะทำให้เธอมีพลังที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ เพียงแค่น้ำเสียงเธอไม่สบายใจสักเล็กน้อย นิด อ้อมแขนแห่งน้ำใจอันอบอุ่นของเขาจะวิ่งมาถึงทันที มากกว่าที่เธอร้องขอ มากกว่าที่เธอคาดหวัง นี่คือพลังแห่งแสงอำไพที่เป็นนิมิตหมายถึงการเริ่มต้นชีวิตที่ดี เมื่อเธอมีมิตรแท้ เกื้อกูล หากเธอมีเพื่อนที่ดียามเกิดทุกข์ ทุกข์ของเธอจะเหลือเพียงครึ่งเดียว ยามมีสุข สุขนั้นก็จะเพิ่มทวีเป็นสองเท่า เพื่อนแท้นั้นเป็นสิ่งที่มีอุปการะคุณมาก ร่วมทุกข์ ร่วมสุข คอยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีน้ำใจ การมีเพื่อนที่ดี เธอจึงต้องรู้จักทนุถนอม เหมือนทรัพย์อันมีค่าที่เธอจะต้องใช้ไปตลอดชีวิต หากเธอฉวยโอกาสไม่มีความเกรงใจในน้ำใจที่เพื่อนหยิบยื่นให้ คิดแต่จะเอาเปรียบ เห็นความดีของเพื่อนเป็นความโง่ เห็นความนอบน้อมนุ่มนวลของเพื่อนเป็นความอ่อนแอ หากเธอฉวยโอกาส เธอจะไม่เหลือโอกาสที่ดีเอาไว้ฉวย เธอจงเอิบอิ่มอย่างอุ่นใจกับการมีมิตรแท้สักคนหนึ่ง ซึ่งมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์ใดๆ ต่อผู้อื่นควรเลือกคบเพื่อนที่ดีให้อุปการะแก่เพื่อน เมื่อเธอมีภัยเพื่อนจะเป็นที่พึ่งได้ ช่วยเหลือเพื่อนมากกว่าที่เพื่อนออกปาก เพื่อนมีอันตรายก็ไม่ละทิ้ง คอยสนับสนุนให้เพื่อนได้พบโอกาสที่ดีในชีวิตในหนทางที่สุจริต คอยห้ามปรามไม่ให้เพื่อนไปสู่ทางเสียหาย ต่อตัวเอง การคบเพื่อนที่ดีทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทำร้ายให้เสียหาย ได้รับสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ทำให้มีโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตจิตใจให้สูงขึ้น เพื่อนที่ดี ความดีของเขาจะเป็นตัวอย่างแห่งการพัฒนา ให้สติปัญญาเธอได้งอกงาม เหมือนยามรุ่งอรุณแห่งชีวิต ที่มีแสงทองเป็นเครื่องหมาย เพื่อนที่จริงใจก็เป็นเช่นนั้น ขอให้เธอได้ซาบซึ้งอีกสักครั้ง กับน้ำหวานทุกหยดในหัวใจ ที่เพื่อนแท้ของเธอไม่เคยหวงแหน ที่จะให้ ประหนึ่งว่าแม้ชีวิตก็ยอมสละให้ได้ เพื่อความสุขของเธอ เขาอาจจะกล้ำกลืนมาลัยแห่งน้ำตาอยู่เงียบๆ เพื่อบูชาคุณความดี จนบางครั้งอาจยอมที่จะสูญเสียเธอไปจากอ้อมกอด เพื่อให้เธอไปสู่ความสุขที่สูงส่งกว่า ขอให้ได้ซาบซึ้งที่จะหล่อหลอมความดีงามทั้งมวลที่มิตรแท้ได้ให้เธอ และหลอมรวมสิ่งนั้นเป็นหัวใจดวงเดียวกับเธอ ขอให้คุณธรรมของเพื่อนแท้ผู้นั้นจงอยู่บนหิ้งบูชาในหัวใจเธอตลอดไป เกื้อกูล สุหธมิตร มิตรแท้มีความจริงใจ มิตรมีอุปการะ เมื่อเพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อน ช่วยรักษาทรัพย์สินให้เพื่อน เมื่อเพื่อนมีภัย เป็นที่พึ่งพิงได้ หากเพื่อนมีกิจจำเป็น ช่วยออกทรัพย์เกินกว่าที่จะออกปาก มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ บอกความลับแก่เพื่อน และสามารถปิดความลับของเพื่อนได้ แม้หากเพื่อนมีภัยก็ไม่ละทิ้ง กระทั่งแม้ชีวิตก็สละให้ได้ มิตรแนะนำประโยชน์ เมื่อเพื่อนจะทำชั่วเสียหายก็คอยห้ามปรามไว้ และคอยแนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี ให้ได้รู้ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้รู้ได้ฟัง บอกทางสุขทางสวรรค์ให้ มิตรมีน้ำใจ แม้หากเพื่อนมีทุกข์ก็พลอยไม่สบายใจ เรียกได้ว่าเพื่อนทุกข์ ทุกข์ด้วย หากแต่เมื่อเพื่อนมีสุขก็พลอยแช่มชื่นยินดี เรียกได้ว่าเพื่อนสุข สุขด้วย ครั้นเมื่อผู้อื่นติเตียนเพื่อน ก็ช่วยยับยั้งแก้ให้ ถ้าเขาสรรเสริญเพื่อน จงช่วยพูดเสริมสนับสนุน